เมื่อก่อนภาษาฝรั่งมีอยู่คำหนึ่งคำว่า data is the new oil คือสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะเป็นคนควบคุมโลกได้เนี่ยคือคนที่คุมพวกเหมืองน้ำมันถูกไหมพอออยมันหมดไปในยุคนึงก็บอกว่า data หรือข้อมูลเนี่ยมันคือออยตัวใหม่ ใครมี data คนนั้นเหมือนมีเหมืองน้ำมัน สิ่งนี้คุณรู้ก่อนคนอื่นครับ Attention is a new oil ใครก็ตามที่มีแสงสปอตไลท์ลง นั่นคือ new oil ใหม่ครับ เพราะในโลกออนไลน์สิ่งที่ต้องตัดทิ้งไป factor ที่ต้องตัดทิ้งไปคือ factor คำว่า location ครับ เพราะ location เท่ากับ infinity อะไรก็ตามที่เป็น infinity คุณค่ามันเท่ากับศูนย์เสมอครับ อากาศอย่างเงี้ยไม่มีคนมาชาร์จเก็บตังค่าอากาศแล้วครับ เพราะมันคือ infinity แต่สิ่งที่ไม่ infinity จะมีคุณค่าทันทีนั่นคือ attention ครับ หรือความสนใจครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถดึงความสนใจคนไปได้ เหมือนคุณมีบ่อน้ำมัน ใครก็ตามที่มี attention คนคนนั้นชนะ เพราะสิ่งที่มันเป็น limited หรือเป็นข้อจำกัดคือ attention ครับ ไม่ว่าคุณอยู่ในธุรกิจอะไรก็ตามนะ คุณไม่ได้อยู่ในธุรกิจนั้นนะแต่คุณอยู่ในธุรกิจ attention business ครับ มันคือธุรกิจหิวแสงครับ ใครก็ตามที่แสงลงส่องตังจะมาสิ่งที่มันตัดสินได้คือร้านไหนดังกว่ากัน ลูกค้าจะไปร้านนั้น ร้านที่ดังแต่ของไม่ดี มีโอกาสจะขายดีกว่า ร้านที่ของดีแต่ไม่ดังครับ ขออย่างเดียวขอให้แสงส่องคุณมา ในยุคปัจจุบันเป็นยุคที่การตลาดต้องทำให้ตัวคุณเองดังขึ้นครับ เพราะลูกค้าจะซื้อของที่ดัง ลูกค้าจะซื้อของจากคนที่ดังกว่าครับ เพราะคำว่าดังเนี่ยครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า social proof ครับ social proof คืออะไร แปลว่าสังคมพิสูจน์แล้ว ลูกค้าจะตีความคำนี้ฮะ ดังเท่ากับดีทันทีครับ เพราะว่า social proof มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า trust ครับ ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วคนจะซื้อ attention จึงเท่ากับ trust ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าให้ความสนใจ เมื่อนั้นลูกค้าจะให้ความเชื่อใจ สนใจนำไปสู่ความเชื่อใจ และเมื่อลูกค้าเกิด trust ลูกค้าจะเอาคุณเข้าไปอยู่ใน choice ครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะซื้อสินค้า กระตุ้นซื้อซื้อเสร็จปุ๊บคนถึงจะมาใช้ แต่ปัจจุบันเนี้ยเมื่อคนอยากได้ คนจะหาข้อมูลก่อนที่จะซื้อ ซื้อเสร็จใช้ใช้เสร็จรีวิว กระบวนการนี้มันไม่ใช่การหาข้อมูลอย่างเดียว แต่มันคือการหา choice ด้วยครับ ถ้าคุณไม่ดังอย่าว่าแต่ลูกค้าเลือกเลยครับ ลูกค้าไม่เอาคุณไปอยู่ใน choice แต่ถ้าคุณดังคุณจะอยู่ใน choice ตรงนี้ และเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าจะเริ่มหาข้อมูลต่อ ถ้าคุณไปปรากฏในช่องทางต่าง ลูกค้าจะเริ่มสนใจคุณมากขึ้น สิ่งที่ตามมาของปรากฏการณ์เมื่อ location นะครับเท่ากับ infinity นะฮะ มันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า choice war มันเกิดสงครามของตัวเลือก มันเกิด choice war คือตัวเลือกมันจะประดาประดังเข้ามา มันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยตัว location อีกแล้ว เดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างว่าแล้วเพจเพิ่งจะเริ่มทำทำยังไง วิธีการทำมี2 step ธรรมดาคือแค่ทำเพจแล้วก็ยิง ad และคนรู้จักและเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือก เป็นแค่ตัวเลือกของเขา แต่ถ้าคุณ advance คุณต้องทำให้เขาเป็นตัวเลือกของคุณนะถ้าคุณเป็นตัวเลือกของเขา กับเขาเป็นตัวเลือกของคุณไม่เหมือนกัน แต่ถ้าวันหนึ่งคุณสามารถสร้าง trust ของคุณขึ้นมาได้ คุณสามารถทำคอนเทนต์เพื่อโชว์ความเป็น authority ขึ้นมาได้มากขึ้น คุณจะไม่ใช่เขาเลือกคุณ แต่คุณจะเป็นคนเลือกลูกค้า คุณจะเป็นคนกำหนดราคาตลาด คุณจะสามารถขายแพงได้โดยไม่ต้องแคร์ใคร ดังนั้นการตลาดณปัจจุบันเนี่ยครับที่ผมเรียกมันว่า attention เนี่ยนะฮะ marketing เนี่ยนะครับหรือการตลาดเพื่อดึงลูกค้ามาหาคุณเองโดยใช้ความสนใจเนี่ยมันมีประโยชน์คือข้อหนึ่งเปลี่ยน positioning ของตัวคุณเองครับว่าไม่ได้มาขายฮะแต่มาให้ความรู้ครับ คนไม่ชอบถูกขายแต่คนชอบซื้อเอง นี่คือพฤติกรรมของคนในสมัยปัจจุบัน ข้อ 2 ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเข้าไปนั่งในใจลูกค้าได้ คุณสามารถเปลี่ยนเกณฑ์การตัดสินใจลูกค้าได้ครับ โอเค ของออนไลน์ข้อด้อยที่เหมือนกันเลยคือระยะเวลาการส่ง คุณสามารถเปลี่ยนจุดโฟกัสลูกค้าได้ครับว่าระยะเวลาไม่ใช่ point ในการตัดสินใจ แต่ความสดใหม่จึงเป็น point ในการตัดสินใจ อันนี้มันสดใหม่จริง มันขึ้นมาจากทะเลจริง ตลาดแถวบ้านผมมีข้อดีคือได้เร็ว แต่ข้อเสียคืออาจจะไม่สด เพราะเขาเอาของมันกองไว้ตั้งนานแล้วอาจจะ2-3วันแล้วถูกปะด้วยโลจิสติกต่างๆ แต่เมื่อคุณเป็นร้านออนไลน์ คุณก็ต้องพลิกเกณฑ์การตัดสินใจของลูกค้า ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเวลาแต่มันอยู่ที่ความสด คุณต้องการกินคุณต้องการกินความสด คุณต้องการของที่มาจากประมงจริง ๆ คุณอยู่กรุงเทพคุณไม่รู้หรอกวิธีการเลือกปลาสดยังไง นี่คือสามารถเปลี่ยนเกณฑ์การตัดสินใจลูกค้าเมื่อคุณดังได้ 3 ครับ ถ้าคุณดังแล้วคุณสามารถสร้างคอขวดได้ครับสาเหตุที่คุณหาลูกค้าไม่ค่อยได้เนี่ยวิธีการนี้เพราะว่าคุณไม่สามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าคอขวดได้ครับ ลูกค้าทักน้อยเพราะสินค้าคุณนะฮะเพราะว่าแบรนด์คุณไม่ได้อยู่ใน choice คือในตอนที่ลูกค้าเดินเนี่ยนะฮะเดินจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ลูกค้ามาผ่านจุดนี้ครับแต่ตอนผ่านจุดนี้เขาไม่เจอคุณฮะเขาไม่เจอคุณในจุดหา choice พอเขาไม่เจอคุณในจุดหา choice ปุ๊บเนี่ยเขาจึงไม่ทักมาถาม คุณไม่ได้เป็นตัวเลือกของเขาด้วยซ้ำไป ดังนั้นถ้าลูกค้าทักมาน้อยคุณต้องทำคอนเทนต์เพื่อดักเพราะจุดนี้ลูกค้าจะ search ลูกค้าจะ search และลูกค้าจะเห็นสินค้าของคุณเพราะลูกค้า search ครับดังนั้นถ้าลูกค้า search ไม่เจอจบครับข้อ 4 ครับคุณจะขายแบบไม่ต้องกลัวการต่อราคาได้ เพราะลูกค้า trust คุณ วิธีการคุณต้องคุม 3 อย่างให้ได้ครับ Market Message แล้วก็ Media ครับเอาให้ชัดว่าตลาดคุณคือจุดไหน คุณอาจจะไม่สามารถเอาทุกคนมารักคุณได้ แต่คุณต้องมีคนบางคนที่รักคุณมากๆนั่นคือตลาด 2 คือ Message ข้อความที่คุณต้องสื่อ 3 คือ Media แต่ผมสรุปให้เลยนะครับ3อันนี้ฮะวิธีการดีที่สุดเลยนะครับ สิ่งที่ work ที่สุดนะครับสำหรับคนไทยคือวิดีโอครับ keyword หลักๆ คือวิดีโอแล้ววิดีโอแบบไหนล่ะ ที่ลูกค้าอยากดู education วิดีโอครับวิดีโอให้ความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ ถ้าแสงจับมาได้คุณก็ขายสินค้าได้ครับ ให้ข้อมูลให้วิธีเลือกให้เกณฑ์การตัดสินใจ เพราะลูกค้าทุกคนต้องการเป็นสิ่งที่เรียกว่า smart buyer ครับเขาต้องการผู้เลือกที่ชาญฉลาดคือไม่อยากโง่ หัวข้อการทำคอนเทนต์ง่ายๆ ก็คือลูกค้ามีปัญหาอะไร เอาปัญหานั้นมาทำวิดีโอ กลุ่มลูกค้าคุณสนใจเรื่องอะไร เอาเรื่องนั้นมาทำวิดีโอ